สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับพามาดูแนวทางเพื่อนบ้านนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับ ผ่านแค่สูตรเดียวนะครับ สูตรวิ่งตัวเดียวของเราหลุดหมดเลยนะครับ ก็ผ่านแค่สูตรนี้ครับ แล้วก็เข้าที่ตัวกันนะครับ หนึ่งหก นะครับ ตัวหลักไม่มานะครับวิ่งรู้ศูนย์หนึ่งนะครับ มาเลขหนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิกที่ตามสูตรนี้นะครับ ส่วนใครยังไม่ถูกก็มาพยายามกันต่อนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็คำนวณกันต่อเลยนะครับ วิธีคิดนะครับ สูตรนี้เราจะใช้หลักหมื่นสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ แปดบวกแปดเป็นหกนะครับหกบวกหนึ่งนะครับได้เจ็ดนะครับ เดินหน้าหนึ่งแต้มเป็นแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งนะครับ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับ ได้เก้ากับศูนย์นะครับจับตามสูตรนะครับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับ แปดเก้า แปดศูนย์ ก็ชอบตามนะครับ แล้วก็ตัวกันนะครับตัวกันก็จะเป็น เจ็ดสามนะครับแล้วก็แปดสามนะครับ ตัวกันของเรานะครับก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับบวกเพิ่มไปสามแต้มนะครับ บวกสามนะครับ แต่งวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับเป็นเลขเด่นสามตัวนะครับ ทำย้อนหลังไปมันเข้าที่ตัวนี้ด้วยนะครับผมก็เลยนำมากันให้นะครับ แล้วมันก็มาตกกันนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรใหม่กันนะครับ เริ่มจากสูตรสามตัวระยะสั้นก่อนนะครับ ย้ำนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ กลางดีกว่านะครับ เริ่มจากสูตร หลักสิบนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยสองครั้งนะครับบวกห้าคงที่นะครับ สูตรที่สองนะครับก็คือสูตรหลักหน่วยก็จะใช้ หลัก แสนหนึ่งครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้าบวกด้วยสี่คงที่นะครับขออภัยครับบวกสี่คงที่ ก็แคปแล้วก็ไปซูมกันดูนะครับหากใครเห็นไม่ชัดนะครับวิธีคิดสูตรนะครับ แล้วก็ คำนวณกันเลยนะครับสูตรระยะสั้นนะครับ ถ้าย้อนมาดูฟากนี้นะครับ สูตรแรกนะครับห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกห้า เป็นสี่กับ ก็ไม่ได้นะครับ ใช้ตัวเดียวนะครับ ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับสี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกห้าคงที่ได้แปดนะครับ สูตรที่สองนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหก หกบวกสี่คงที่ได้ศูนย์นะครับ สองตัวออกแปดศูนย์นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีคิด แล้วครับเดี๋ยวค่อยมาคิดหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกศูนย์เป็นสามนะครับ สามบวกศูนย์เป็นสามและสามบวกห้าคงที่ได้แปด สามบวกหกเป็นเก้านะครับเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้หนึ่งนะครับ วันนี้ได้แปดหนึ่งนะครับผลวันออกเก้าหนึ่งแปดนะครับวันนี้เข้าสองตัวโต๊ดนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกห้าคงที่ได้เจ็ด สูตรที่สองนะครับหกบวกแปดเป็นสี่นะครับสี่บวกหนึ่ง เป็นห้า ห้าบวกแปด เป็นสามนะครับสามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดนะครับ ผลวันออกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ เราไปดูวิธีคิดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับเราจะใช้ หลักพันนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้สี่นะครับเดินหน้าแต้มเป็นห้านะครับ หลักร้อยเราจะใช้สองตัวนะครับ ผลรางวัลเราสี่แปดศูนย์นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ สูตรจะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ งวดต่อมานะครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้ แปดกับเก้านะครับ ผลวันออกเก้าหนึ่งแปดนะครับเข้าสามตัวโตนะครับเก้าแปดหนึ่ง งวดต่อมานะครับ หนึ่งบวกสี่นะครับได้ห้า กับหกนะครับ ออกหกเจ็ดเจ็ดนะครับ ทีนี้มาดูกันในงวดยี่สิบเจ็ดนะครับ สูตรแรกนะครับ หลักพันเลขหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง กับสามนะครับ สูตรที่สองนะครับเก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกห้าคงที่เป็นแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้า ก็จะเป็น สองแปดห้านะครับ สองขออภัยครับสาม แปดห้า สองตัวก็แปดห้า แปดสอง แปดสาม สาม ห้า ห้าสองนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ นี่ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูสูตรวิ่งตัวเดียวกันบ้างนะครับ สูตรเลือกวิ่งตัวเดียวนะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ มีสองสูตรนะครับในคลิปนี้นะครับสำหรับเลือกวิ่งตัวเดียวนะครับ สูตรแรกนะครับเราจะใช้หลักแสนบวกห้านะครับ สูตรที่สองจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพัน สองครั้งนะครับแล้วบวกเจ็ดคงที่นะครับ เริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับหลักแสนเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้านะครับ ห้าบวกห้าคงที่ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าคงที่ได้ศูนย์นะครับ สามบวกห้าคงที่ได้แปด หกบวกห้าคงที่ได้หนึ่งนะครับ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะครับแปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกเจ็ดคงที่เป็นศูนย์ ห้าบวกหก เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปด สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคงที่เป็นสี่ หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดคงที่เป็นหนึ่งนะครับ นี่คือการคิดย้อนหลังนะครับ มาดูกันในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สูตรแรกนะครับหลักแสนเป็นเลขเก้านะครับเก้าบวกห้าคงที่เป็นสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับเก้าบวกสองนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดคงที่เป็นแปดนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับเลขแปดนะครับ แปดกับสี่นะครับวิ่งตัวเดียวนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ทับสิบทับหกแปดนะครับ สองตัวแปดสี่นะครับลองจับดูนะครับแปดสี่ แปดศูนย์แปดสี่ลองดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดไว้ หลายสูตรนะครับแต่ว่าลงเยอะมันก็จะสับสนนะครับ ก็ลงไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับสูตรเก่าสูตรใหม่ ลงให้ก่อนออกทุกงวดนะครับย้ำนะครับ คำนวณย้อนหลังนะครับ อาจารย์ท่านไหนเขาก็คำนวณย้อนหลังนะครับไม่มีใครคำนวณเดินหน้าได้นะครับ เดินเดินหน้าต้องคำนวณงวดเดียวนะครับงวดที่ออกไม่ จะเข้าหรือไม่เข้าไม่รู้นะครับ ซึ่งมันทำไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องคำนวณย้อนหลังกันทุกอาจารย์นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ